สวัสดีครับ มาโปรโมทวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็คืองาน Grow Future Talk นะครับ อาคารวรรณสอนนะฮะ บ่ายโมงถึงหกโมงเย็น ห้า ชั่วโมงเต็มนะครับ รายละเอียดตามใบโปรโมทเลยนะครับ ก็บัตรถ้า ซื้อบัตร ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ก็ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ มีเบรกให้ หนึ่ง เบรกนะครับ ก็เป็น เบเกอรี่เป็นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ถ้าหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นราคาปกติ สามร้อย บาทนะครับ โดยที่อาคารวรรณสอนเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พญาไทนะครับ ก็ จะบอกว่าผมมาบอกเป็นเทคนิคเนาะ ส่วนรายละเอียดว่า ในในเนื้อหาในวิทยากรเนี่ย รายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยดูจากคลิปของคุณต้อยได้นะฮะ ผมจะบอกเทคนิคนี้ฮะ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณต้องการจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Unilever Life เนาะ Starter นะครับ เราจะต้อง Go ที พี พี กัน เพราะฉะนั้นตำแหน่ง ที พี พี จะต้องมี สาม สายงานนะครับ อยากให้คนที่ มองตำแหน่ง ที พี พี ภายในปีนี้นะครับ หรือคนที่มีทีมงานที่จะขึ้น ที พี พี ก็ไปแบ่งปันเขาไปไปแชร์เทคนิคกันเยอะๆนะครับ แชร์เทคนิคนี้กันเยอะๆนะครับ ให้พยายามนะฮะ พาทีมงานมาให้ครบอย่างน้อยๆ สาม สายงาน เพราะงานจะจัดในวันเสาร์ที่ เจ็ด ถูกไหมพฤศจิกายนนะครับ มีแนวโน้มสูงนะฮะ ถ้าคุณพาคนมาได้มากเท่าไหร่ โดยเฉพาะคนของคุณมาจาก สาม สายงาน มีแนวโน้มสูงที่เขาทั้งหมดจะปรับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน และก็มีการ maintain ในเดือนธันวาคม เพราะเนี่ยถ้า maintain พร้อมกันทั้ง สาม สายงาน คุณคือ ที พี พี คนต่อไปแน่นอนนะครับ เพราะเนี่ยก็ใช้ฟังก์ชันทุ่นแรงนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหญ่เนาะที่ เกเจ โค้ชต้อย แล้วก็โค้ชพี่เล็กเนาะ จับมือกันร่วมกันในการที่จะให้เกิดฟังก์ชันดีๆนะครับ เพื่อให้เราทำงานแล้ว เรียกว่าเกิดผลลัพธ์กันนะครับ ก็มาบอกเทคนิคนะฮะสำหรับคนที่ เล็งนะตำแหน่ง ที พี พี เอาไว้ หรือว่าทีมงานคนที่มีทีมงานที่เล็งตำแหน่ง ที พี พี เอาไว้นะครับ ก็อย่าพลาดนะฮะในการที่จะเชียร์ มีเวลาเชียร์ครับ จากวันนี้ก็มีเวลาพอสมควรเลยแหละนะครับ แต่ต้องเริ่มเชียร์ตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็จับจองบัตรได้แล้วที่โค้ช ที พี พี ของท่านนะครับ ก็ฝากไว้เจอกันวันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ Grow Future Talk สวัสดีครับ